ผู้หญิงของมาเฟีย บทที่ 20 ความลับ อรินรดานอนพักฟื้นร่างกายที่บ้าน ระยะเวลาเกือบสัปดาห์ ร่างกายจึงดีขึ้น รอยฟกช้ำตามร่างกายเลือนหายไป ขณะที่หญิงสาวก็เริ่มมีรอยยิ้มบนใบหน้าขึ้นมาบ้าง ทำให้มาเฟียหนุ่มพอได้สบายใจ และเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่อรินรดารอคอยก็คือ ข่าวคราวจากสถาบันการศึกษา และในที่สุดมหาวิทยาลัยจากออสเตรเลียประกาศผลสอบผลปรากฏว่าอรินรดาได้ทุนนี้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท หญิงสาวได้รับข่าวดีจากหน้าเว็บของมหาวิทยาลัย ขณะนั้นเองพี่ชายก็เดินเข้ามา มันเป็นปกติอยู่แล้วว่าก่อนออกไปทำงาน มาเฟียหนุ่มจะต้องเข้ามาดูอาการน้องน้อยเพื่อความสบายใจ วันนี้ไม่มีธุระไปไหนใช่ไหมข้าวหอม พี่ชายจอมเผด็จการเอ่ยถาม มือลูบศีรษะน้องน้อยแต่เบาอย่างเอ็นดู วันนี้ข้าวหอมไม่ได้นัดเพื่อนๆหรอกค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายข้าวหอมตั้งใจว่าจะไปร้านหนังสือ อรินรดาตอบรายงานโปรแกรมวันนี้ให้พี่ชายฟังด้วยเสียงหวานสดใส นั่นเดี๋ยวพี่พาไปก็ได้ งั้นถ้าวันนี้ไม่มี plan ไปกับพี่นะคะ เขาพูดเหมือนเอ่ยชวน แต่จริงๆแล้วมันคือบทสรุปเอาเองอย่างเด็ดขาดเผด็จการของพี่ชายต่างหาก เขาอยากให้อรินรดาไปกับเขาก่อน เสร็จธุระแล้วมีเวลา เขาจะพาน้องน้อยไปร้านหนังสือด้วยตนเอง พี่อาจจะพาข้าวหอมไปไหนคะ หน้าสวยถามด้วยความสงสัย ริชาร์ดซิตี้ มาเฟียหนุ่มตอบพร้อมยิ้มบาง เพื่ออะไรคะ สาวน้อยถามเหตุผลขณะในใจเดาทุกอย่างไว้แล้ว ไปถึงเดี๋ยวเราก็รู้เอง อนักตั้งใจว่าหลังจากที่อรินรดาโตพอ เขาจะบอกความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมด รวมถึงความจำเป็นที่เธอต้องมาอยู่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูล งั้นรอข้าวหอมแต่งตัวสักครู่นะคะ อรินรดาบอกด้วยรอยยิ้มตื่นเต้น รอยยิ้มสดใสแบบนี้ที่เขาชอบกลับมาแล้ว รอยยิ้มที่เลือนหายไปนานตั้งแต่เกิดเหตุร้ายครั้งล่าสุดนั่น โอเค งั้นพี่ลงไปรอเราข้างล่างนะ เขาทิ้งท้ายก่อนหันหลังเดินออกไป ค่ะ หลังจากผ่านวัยครบ 20 ปีเต็มในค่ำคืนนั้น เขาตั้งใจจะบอกความจริงทั้งหมดกับอรินรดาตามความตั้งใจเดิมอยู่แล้ว แต่เพราะมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกทำให้วุ่นวายกับหลายๆอย่าง ชีวิตมาเฟียหนุ่มจึงยุ่งๆกระทั่งถึงวันนี้ เขาจึงมีโอกาสเหมาะ เขาจะได้พาอรินรดาไปทัวร์ริเชสซิตี้และบอกความจริงที่เจ้าตัวควรได้รับรู้สักที รถเฟอร์รารี่สีแดงสดรุ่นใหม่ล่าสุด พาเขาและผู้หญิงของมาเฟียมาเทียบลานจอดรถ คนมารับรถขึ้นไปจอดที่ประจำตำแหน่ง พนักงานทั้งชายหญิงต่างโค้งคำนับแสดงความเคารพเมื่ออนักเดินมาถึงหน้าลิฟต์ สิทธิเดชผู้จัดการใหญ่แห่งคาสิโนซิตี้เดินเข้ามาต้อนรับ สวัสดีครับบอส สิทธิเดชผู้จัดการหนุ่มหล่อคนสนิทของเจ้าพ่อคาสิโนหนุ่มเอ่ยขึ้นทักทายด้วยรอยยิ้มอย่างนับถือและโค้งคำนับอย่างนอบน้อม เป็นภาพชินตาที่อนักพบเห็นเสมอเมื่อเขาย่างกรายเข้ามาในริเชสซิตี้ เขานั้นไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างบาพิธีรีตรองอะไรมากมาย เคยบอกสิทธิเดชและพนักงานเหมือนกันว่าไม่ต้องแสดงออกอะไรเอิกเกริกแบบนี้ก็ได้ แต่สิทธิเดชกลับไม่ยอม เขาบอกว่าเจ้านายของเขาเก่งระดับเอเชียต้องให้ความเคารพอย่างสมเกียรติ อนักจึงไม่อยากจะขัดใจ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับทุกคน บอสหนุ่มทักทาย ข้าวหอมจ๊ะ นี่ผู้จัดการใหญ่แห่งริเชสซิตี้ของเรานะ อนักแนะนำตัวน้องน้อยแสนสวยกับบรรดาพนักงาน สวัสดีค่ะ อรินรดาเอ่ยทักทายเสียงหวานพร้อมรอยยิ้มที่นับถือและมีความเป็นมิตร คุณสิทธิเดชคงรู้จักข้าวหอมบ้างแล้วจากที่เคยเล่า คราวนี้ผมพาตัวจริงมาให้รู้จัก สวัสดีครับ คุณหนูข้าวหอม ผู้จัดการหนุ่มยิ้มอย่างชื่นชม เห็นบอสเล่าให้ฟังว่าน้องสาวสวยน่ารัก มีโอกาสได้เจอตัวจริงก็วันนี้ สวย น่ารัก สมคำร่ำลือ อรินรดาพอถูกมองจ้องนานๆก็เริ่มจะเขิน ส่งรอยยิ้มระบายอย่างเป็นมิตรบนใบหน้าสวยใสสมวัยของเธอ พี่อักเล่าเรื่องข้าวหอมให้ใครต่อใครฟังว่ายังไงบ้างหรอคะ อรินรดาถาม สายตาช้อนขึ้นมองพี่ชายตัวสูง ริมฝีปากหยักลึกได้รูปสวยของพี่ชาย มันเสมอหน้าผากของเธอพอดิบพอดี แต่เวลามีเรื่องราวได้อยู่ในอ้อมกอดแกร่งแบบนั้นก็รู้สึกปลอดภัยดีเหมือนกันนะ พี่ก็เล่าว่าเราน่ะน่ารักน่าแกล้งไง เขาเย้าก่อนเดินออกนำหน้า ตามพี่มาสิครับ เขาเอ่ยชวน อรินรดาถูกจูงมือเข้าลิฟต์ไปยังชั้น 8 ที่ออกแบบให้เป็นห้องบัญชาการของ Richest City พี่อักพาข้าวหอมมาที่นี่อีกทำไมคะ พี่อยากแนะนำให้เรารู้จัก Richest City โดยสมบูรณ์แบบนะสิ ชายหนุ่มเฉลย มือเพรียวแกร่งทั้งสองข้างล้วงกระเป๋ากางเกง ดูสูง smart น่าหลงใหล รอยยิ้มบางมุมปากที่ยายน้องมีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มนี้บ่อยๆ มันละลายหัวใจเธอได้ทุกนาที โดยสมบูรณ์แบบเหรอคะ อรินรดาย้ำเหมือนจะตั้งคำถาม สีหน้ามีเครื่องหมายคำถามบนคิ้วก็ขมวดมุ่น ข้าวหอมเคยเข้าใจว่าที่นี่เป็นแค่คลับ โรงแรมแล้วก็รีสอร์ทธรรมดาธรรมดา แต่พี่จะบอกความจริงว่า Richest City คือคาสิโนของคนมีระดับ อนักหยุดจ้องมองสังเกตปฏิกิริยาของน้องน้อย ธุรกิจหลักที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ก็คือคาสิโน เขาสรุป ข้าวหอมไม่เข้าใจ อรินรดารู้ตัวดี และต้องแกล้งตามไม่ทัน ทั้งที่เธอรู้ว่าอนักกำลังพูดถึงอะไร และต่อไปเขากำลังจะบอกอะไรกับเธอ เพียงแค่ว่าวันนี้สิ่งที่อนักกำลังบอก ช่วยย้ำว่าสิ่งที่เธอสันนิษฐานไว้มันไม่พลาดเลย มันคือสิ่งที่เธออยากจะรู้มานานหลายปี เดี๋ยวก็เข้าใจจ้ะเด็กน้อย เขาเอ่ย พร้อมส่งมือเรียวแกร่งลูบศีรษะน้องน้อยอย่างเอ็นดู งั้นไปกับพี่ตอนนี้จะได้เข้าใจนะ พี่ชายจูงมือนุ่มนิ่มของน้องน้อยเดินตาม เพื่อพาทัวร์คาสิโนสุดไฮโซภายใต้การบริหารอย่างมืออาชีพของเขาในฐานะทายาทคนโตแห่งตระกูลมหาเศรษฐีเปรมฤทธา ข้าวหอมแทบไม่อยากเชื่อเลย น้ำเสียงสีหน้าปรากฏออกมาอย่างสุดแสนทึ่ง เรียกรอยยิ้มจากพี่ชายมาเฟียข้างกายได้อย่างไม่ยากเย็น ปกติเคยไปบนคลับแค่ไม่กี่ครั้ง เพราะคิดว่าที่นี่เป็นโรงแรมสินะ พี่ชายถาม ค่ะ ใช่ อรินรดาเอ่ยตอบ พี่สั่งเจ้าพอลไม่ให้บอกเราเองนั่นแหละ อนักเฉลยเรื่องที่เขาคอยกำชับพอลหรือพงศกรเปรมฤทธาน้องชายคนเล็กที่ดูแลกิจการของโรงแรม รีสอร์ทและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดของอาณาจักรเปรมฤทธา อรินรดาจำเป็นจะต้องเก็บความรู้สึกมากพอสมควรที่คราวนี้คนอย่างอนักเลือกที่จะบอกความจริงกับเธอตรงๆรวมทั้งเบื้องหลังของธุรกิจของเปรมฤทธาด้วยตนเองในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงและอย่างน้อยเรื่องราวของพ่อจะได้คลี่คลายเธอจะทำให้พ่อพ้นจากข้อกล่าวหาที่ว่าเป็นผีพนันจนต้องเร่ขายลูกสาวให้ได้ พ่อไม่ได้ติดพนันแบบนั้นพ่อเราถูกโกงต่างหากและเรื่องทั้งหมดจะต้องมีคนรับผิดชอบ ใกล้ความจริงแล้วข้าวหอมความจริงใกล้ถูกเปิดเผยแล้วเธอคิดในใจ แสดงว่าพี่อักรู้เรื่องที่ข้าวหอมขออนุญาตพี่พอมาทำบาร์เทนดี้ที่นี่งั้นหรอคะ อรินรดาประหลาดใจถ้าพี่อักรู้แต่ไม่แสดงออกสักนิดช่างเป็นเจ้าพ่อที่เก็บความลับได้แนบเนียนมากๆใช่พอลมันรายงานพี่เองอะ แล้วทำไมจึงแกล้งไม่รู้อยู่ได้ ก็พี่อยากให้เราภูมิใจเขาหยุดจ้อง ที่แอบหนีพี่มาทำงานไงมาเฟียหนุ่มคลี่ยิ้มบางอย่างเจ้าเล่ห์ ร้าย อรินรดาพ้อด้วยเสียงเบาหน้างองำที่ตนเองกลายเป็นเด็กโง่ในสายตาของพี่ชาย แบบนี้ก็คงเห็นเราเป็นแค่เด็กโง่ๆสินะเธอคิด แน่ละมีน้องตัวแสบแบบนี้บางทีพี่ก็ต้องร้ายบ้าง เขาสรุปยิ้มอย่างพึงใจอีกอย่างพี่มั่นใจระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นักเล่นทุกคนที่จะเข้าไปยังริเชต ต้องผ่านการสแกนม่านตาที่ทำการบันทึกลงข้อมูลไว้ซึ่งจุดนี้ข้าวหอมไม่มีทางเข้าถึงริเชตเขาอธิบาย ที่แท้พี่อาจรู้ความเคลื่อนไหวของข้าวหอมทุกอย่างเลยหน้าหวานทำหน้างองำอย่างผู้พ่ายแพ้มาเฟียหนุ่มได้แต่ยิ้มอย่างสนุกใจวันนี้ทั้งวันอนักให้เวลากับน้องน้อยด้วยการพาเที่ยวทุกจุดในคาสิโนหากน้องน้อยสนใจเครื่องเล่นไหนมากเป็นพิเศษเขาก็พาเธอเล่นซะเลย ก็อายุ20ถือว่าโตพอบรรลุนิติภาวะแล้วนะสาวน้อยสนุกทั้งวันจนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก่อนกลับอรินรดาบ่นว่าอยากได้หนังสือเพราะความจริงแล้วถ้าไม่ต้องมากับพี่ชายเธอก็ตั้งใจจะไปร้านหนังสืออยู่แล้วพอน้องน้อยบ่นเท่านั้นเขาก็เลยพาแวะที่ร้านหนังสือซะเลยพาไปไม่เท่าไหร่แต่โชว์ป๋าด้วยการซื้อให้อย่างเสร็จสรรพน้องน้อยได้แต่ยิ้มแก้มปริที่พี่ชายเอาอกเอาใจมากมายขนาดนี้ แต่หญิงสาวเดาไม่ออกเลยว่าถ้าเขารู้ว่าอีกไม่กี่วันเธอจะต้องบินจากอกเขาเพื่อไปเรียนต่อ พี่เขาจะโกรธเธอไหม จบตอนแล้วค่ะทุกคนที่ว่าความลับไม่รู้ว่าเป็นความลับของใครกันแน่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามคลิปหน้านะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาฟังนิยาย แต่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง รบกวนช่วยกดติดตามช่องหรือ Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคน เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดและได้เข้ามาฟังก่อนใครนะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนที่โดเนทกันเข้ามานะคะ นิยายเรื่องต่อไปที่แอดจะเอามาทำเป็นนิยายเสียงให้พวกเราได้ฟังกัน จะเป็นนิยายเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมเข้าไปโหวตกันนะคะทุกคน